เวลา10นาฬิกายนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาเสด็จลงนพระตำหนักใหญ่วังสุโขไทยทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2564ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวารราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาน ิษจากนั้นส่งทอดผ้าไตรแดบพระสงฆ์สิบรูปส่งหลังทักษิโนทกเมื่อพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาและเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์สมประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แดบประธานสงฆ์และสมประเคนสำรับพระทหารถวายแดบพระสงฆ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งยังทรงมีพระดำริที่จะนำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสรรพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิออมปัญญาภาคไทยส่งดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้เสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของภาคต่างๆ เพื่อยกระดับสินค้าพื้นเมืองโดยเฉพาะผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิน่นและเพิ่มช่องทางการตลาดตลอดจนทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai Textile Trendbook Spring Summer 2022สำหรับเป็นสื่อในการเรียนการสอนระดับนานาชาติว่าด้ยวยเรื่องของผ้าไทย นอกจากนี้ยังทรงออกแบบลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีที่ทุกวดลายเปลี่ยนไปด้วยความหมายพระราชทานช่างทอผ้าเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน จากนั้นเวลา11นาฬิกา2นาทีสเสด็จไปยังท่าวาสุกรีทรงปล่อยโค1คู่ซึ่งกงรมปศุสัตว์จัดถวายเพื่อพระราชทานเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อกเกษตรกร ตามพระราชดำริโดยจะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นางบุญโฮมไวโพเกษตร,รกรอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแกน่นสำหรับการเลี้ยงดูและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรจากนั้นทรงปล่อยนกปลรรอดหัวโคนจำนวน35ตัวพร้อมกับทรงปล่อยพันปลาไทยน้ำจืด9ชนิดซึ่งกรมประมงจะถวายลงในแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาส้อยขาวปลากระแหปราชะโอนปลาโพงและปลากระโ้รวม490,000ตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์ลักขยายพันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไป เมื่อเสด็จถึงยังวังสุโคไทยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาเสด็จไปยังสามพระภูมิทรงวางพวงมาลัยทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักกา,าระสารพระภูมิ จากนาสเดจไปยังพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7จ็ดณบริเวณด้านหน้าพระตำหนักพระชรายพิรมทรงวางพวงมาลัยทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาสวรีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7็ ที่บริเวณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขททยพระราชรามพระวโรากาสให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานราชเลขาธิการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำผู้แทนหน่วยงานข้าราชบริพารในพระองค์และข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าถวายพระพรหนึ่งในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2564 จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวารีนาเดลราชกัญญาเสด็จขึ้นพระตำหนักใหญ่พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลังกาศเอกสถิตพงศุวิมลเลขาธิการพระราชวังเฝ้าถวายจัาการดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหนึ่งในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2564 จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีเมื่อพระสงฆ์ชันพระาหารเสร็จแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งข้า,ง,า,มมาง,ง,งธรรมาฏทรงจุดเครื่องทรงธรรมทรงศีลสมเด็จพระวรรณรัตน์ถวายศีลถวายพระธรรมเทศนาแล้วทรงประเคนจตุปจัยทยธรรมถวายพระสงฆ์สิบรูปทรงหลังทักษิโนโทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสาการ